สวัสดีครับหมอตั้มเอมม่าคลินิกครับ ก็เราก็ต้องวิเคราะห์สัดส่วนของจมูกเทียบกับใบหน้าโดยรวมนะครับเพื่อจะทำการดีไซน์จมูกให้เข้ากับใบหน้าของแต่ละคนซึ่งจมูกเราสามารถเพิ่มมิติให้ใบหน้าได้นะครับด้วยการใช้เทคนิคเสริมจมูกแบบ teardrop นะครับเราจะดีดปลายจมูกให้พุ่งละมุนทิ้งหยดน้ำนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเอมม่าคลินิกและเราจะมีการใช้เนื้อเยื่อเทียมนะครับเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยก็จะเป็นคอลลาเจนนะครับเป็นเหมือนฟองน้ำนุ่มๆนะครับเพื่อป้องกันการทะลุของจมูกในระยะยาวช่วยให้จมูกพุ่งสวยนะครับถ้าคนไข้ยังดูรีวิวไม่จุใจนะครับสามารถเข้าไปในกลุ่มปิด Emma Clinic ได้เลยนะครับเข้าไปที่ แฮชแท็ก ลูกสาวหมอตั้มจะมีรีวิวมากมายซึ่งเป็นเคสของหมอเองนะครับเพียบเลยครับ
เยอะมากคุณหมอเห็นไหมครับ
เห็นแล้วครับขอบคุณมากเลยครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารีวิวมาช่วยแชร์ประสบการณ์ความสวยให้คนอื่นๆนะครับหมอจะได้มีกำลังใจในการอัปเดตเทรนด์จมูกสวยๆให้คนไข้ต่อไปนะครับ ref ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอดอลเกาหลีหรือหลังๆมาก็อาจจะมีของทางจีนบ้างนะครับหรือบางคนก็เอา ref จากกลุ่มปิดซึ่งเป็นลูกสาวหมอตั้มเองมาให้ดูนะครับซึ่งหมอก็จะช่วยคนไข้ออกแบบเป็นการออกแบบร่วมกันนะครับเพื่อให้ได้ทรงจมูกที่สวยที่สุดในแบบที่คนไข้เป็นครับ สวยสิครับเสริมจมูกอะครับก็ต้องให้สวยและเข้ากับใบหน้าของคนไข้มากที่สุดนะครับทรงจมูกของเอมม่าคลินิกก็จะต้องออกมาละมุนเข้ากับใบหน้าเพิ่มมิติให้กับใบหน้าทำให้คนไข้สวยในแบบที่คนไข้เป็นครับและที่สำคัญปลอดภัยในระยะยาวครับ สาวๆคนไหนที่เห็นรีวิวและสนใจนะครับสามารถทักหาแอดมินเอมม่าคลินิกได้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับเอมม่าแคร์คลิปนี้หมอขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเอมม่าแคร์มีอะไรมาฝากอย่าลืมติดตามกันนะครับ